แม่ถ่ายถ่ายยาวเลย
หายแล้วเหรอ
จับตรงนี้เดี๋ยวนิ้วบัง
วิน วินไปไหนกันเนี่ย
ไปทำบุญ
ไปดูดอกต้นเลยนะ ดอกอะไรนะเบิร์ต
ทุ่งโปรงทอง
โปรงทอง
อ้าวแม่หลุดอีกแล้ว
เดี๋ยวจะขับล้อไปส่งคุณจะเดินเข้าไปร้อยเมตรจะถึงร้าน
อ๋อ แล้วต้องเดินขึ้นไปอีกเหรอ
เดินเข้าไปร้อยเมตรครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นสะพานไม้รถเข้าไปถึงแล้วครับ
อ๋อ ชอบไหมครับ สนุกไหม
อันไหนเล็กเล็กนะ
เล็กสุดอันนั้นแหละ ปากน้ำกระแส ไปเดินตรงไปเลย
นึกว่าทำบุญ
ไหนอ่ะ
อ๋อ
มีปลาด้วยนะ นี่นี่
แบบพาพี่บีมาดูพี่บีมาดูใช่ไหม
นี่นี่
ปลาเข็ม
โอเค
นั่งเรือเที่ยวไหม
มา
ครับ
ไหน
นี่ โอเค
เดินไหมลูก ป่าแล้วมีซอมบี้
ป่ากงกลาง
ซอมบี้ด้วยนะนี่
มามาบุง
แม่
มีป่ากงกลางนะ
มาบุง
มีซอมบี้ด้วยนะ
โอ
อะไรจากผม
้ เน่น
แม่ถ่ายนี่ด้วย
ผม
รากกงกลาง
ลากกงกลางโห
อันนี้เราคนเจอ
เนี่ยรากต้นกงกลาง
อ
เราคนื
ม
เขาเอาไปทำอะไรรู้ไหม เขาไปเผาถ่าน
ก็ผ่าน
แม่เอาเอาแม่
เขาฟ้าฟ้าผ่าน
แม่
ปตีนเหรอ
โอ้ นี่เต็มเลยเห็นไหม นั่นน่ะนี่
อ่ะ
จับไหม จับไม่ได้ลงไม่ได้ลงขึ้น
ศูนย์จุดห้าศูนย์ไม่ได้ ปูนี่โอ้โหเต็มเลยนี่ปู เห็นปูกันไหม ไป
ไหนไหน
ไปวินเดินนำหน้าเลย
เดินนำมาเลยเว้ย
ผมมาดูสอนนะ
นี่ อุ้ยขวดแบน
เอาไว้เงียบ
วินมาลองล่วงนะลูก
เงียบ
ถอดนะ
เงียบก่อนนะเงียบเงียบ
ถอดเลย
เงียบ
วินหาอะไรครับ
นี่มานี่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันบีดู
นี่นี่นี่เห็นไหม
เห็นนะ
แม่ดูดิ
มาแล้วเพลงเลย
ปูนี่ อุ้ยมีสีรุ้งด้วยมีนปูอะไรไม่รู้ ดูดิ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มองเห็นไหม อุ้ยมีสีน้ำเงินด้วยพ่อดูสวยเนาะ
อืม อะไรกันแน่
ไปละ กงกลางใบเล็ก โอ้โห ไหน มีแต่ปูละลูก มีมีระวังหมวกร่วงนะครับ
นี่มามาเดินตรงนู้นวินวินวินไปดูข้างในดีกว่าเดี๋ยว
ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์ระวังร่วงกุ๊กกริกกุ๊กกริกนะครับ
เออ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะเออ
เธอไง นี่ ค่ะ
เป็นล็อก
<laughs> สิงโตน้อย
เดี๋ยวดูข้างหลัง
โห โห
โอ้ นี่คือใบโกงกลางเท่านั้นเลยนะที่เรา
เหรอ
ที่เราเดินทะลุมา
ถ้าเราเดินทะลุมา
วินมาเนี่ยอุ้ม
ก็ทะลุมา
อันเนี้ย
ที่เราทะลุมา
อันนี้อันนี้มา
โห ขึ้นไปกงกลาง โอ้
โอ้
ดูดูเลยค่ะ เกือบ
เดี๋ยวไปทางนี้
นี่นี่นี่
ทางนู้น
นี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไม่เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน ทางนี้ตังเหรอ เอาทางนี้ตัง
<laughs> เป็นไรครับ ระวังร่องนะ
ข้างล่างมีปูแน่นอน โอ้
เสียงอะไรเอ๊ะมา
เป็นเสียงแม่หยุดไง
เดี๋ยวไม่หลุด
ใช่อ่ะมินจุ๊บแม่น่ะ โอ้โห มีกำลังใจเดิน
ไม่ทำแม่แม่ไม่ทำแม่ของสวรรค์นะ
ฮะ
แม่สวรรค์
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่ขอแป๊บนึง
แม่ เดินหาปู
โอ้ยมินจะพาเข้าป่าเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะบา
หรอมีมีระวังร่องนะคะ
เลย
นี่ไงร่องร่องเจอร่องทำไงครับ อือหือเจอร่องทำไงครับ มองร่อง ไปบนน้ำบูระวังไม้กระโดด
จะกลับเหรอ กระโดด เร็ววินร้อนอย่าถอดหมวกอย่าถอดหมวก
เบิร์ดมองร่องนะ
ใส่หมวกก่อน
ระยองอะไรหรอ ทุ่งโป่งทองระยอง
โปรงโปรง
โป่งทองระยอง จะไปไหนดีซ้ายขวาเขาบอกว่าศาลเจ้าสองร้อยเมตร
จะบอกว่า
ต้นไม้ยักษ์หกร้อยเมตร
เดี๋ยวได้ไปท่องก่อน
เรือรบไปมาแล้วไง
อ๋อเรือรบอันนี้เดินไปถึงเรือรบก็ได้ด้วยเหรอ
ได้
ถึงใบแล้วก็ถึงโลลบ
ฉันว่ากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเถอะ
เดี๋ยวไป
เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวไป
ฮะ
ป่ะ
ไปกลับทางเดิม
จบนะ โอ้เสียวจังเลย